เป็นควยไร
โอ้ยฝนเป็นตะตกแท้เป็นตะเหลือโตลูกพี่กูเนาะลูกพี่ต้มต้มพี่ทำอะไรครับ
กินข้าวอ่ะ อากาศไม่ดีด้วย
หุยอะไรนี่สะดุดเลย
หัวซอง
เกมไม่บ้าเหรอครับ
ติดไข้กูไปแล้ว ซึม <laughs> ซึมทั้งวันละวันเนี้ย แม่งมึงดูดิท้องฟ้า วันเนี้ยกูจะได้ขายของเปล่าวะ
จะขายดิ เรามาแล้วอ่ะ
อาชีพค้าขายของกูไม่รู้หรอกว่าจะฝนว่าจะแดด ตั้งร้านก่อน ตั้งร้านขายของรอแล้วตกไม่ตกไม่รู้ อีกเรื่องหนึ่ง
พี่ผมถามจริงอ่ะ วันนี้พี่รอดได้ไง ปกติยังโดนแล้วนะ
มันไม่สบาย มันซึมเลย มันติดไข้จากกูไป
พี่ปล่อยเชื้อไปเลย เชื้อแรง
โดนไปดอกงู
เฮ้ย
ไป
ดูนี่ไม่มีอาการเลยวันเนี้ย
กูเปิดคาล่อมันด้วยเลยนะ
บอย่านนะ
ไว้ใจได้ อาชีพอย่างเรานะเว้ยค้าขายอย่าไปกลัว ไม่ว่าจะแดดจะฝน ลุย ลุยไว้ก่อน ค่อยว่ากัน วันนี้ท่าบ่อหน้าโลตัสมีให้ลุ้นอีกแล้วเว้ย จะรอดปะวะ จะรอดปะวะ
รอดครับรอด
รอดเหรออีนั่นน่ะจะรอดไหม <laughs> เป็นทีของกูละ
เป็นควยไร
อุ๊ย
ใช่
ไม่ได้แล้ว
อยู่ตรงนี้อยู่เด็กตอนแรกก็ดีอยู่แล้ว พี่ไม่น่าเดินเข้าไปหรอจริงอ่ะเจ็บตัวจนได้
เออ แม่งสู้ แม่งสู้ ไม่ได้กินข้าวแล้ว แค่นี้แล้วเว้ย